ส่วนกรณีเรือล่มที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเรือยาวประเภท สามสิบ ฝีพาย ในระหว่างการฝึกซ้อมเพื่อที่จะแข่งวันที่ สอง ตุลาเนี่ยปรากฏว่าประสบเหตุล่มกลางแม่น้ำป่าสักหน้าวัดไตรภูมิที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แล้วอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามีคนหายสองคนล่าสุดเจอแล้วหนึ่งในสองนั้นนะคะ
ครับซึ่งก็ให้คุณแม่ของ หนึ่งในสองเนี่ยไปยืนยันว่าเป็นศพลูกชายตัวเองหรือเปล่าแล้วก็จริงๆนะครับปรากฏว่าศพนี้เป็นศพของนายพิทยาไข่ทองอายุสิบเจ็ดปีซึ่งสูญหายไปกับกระแสน้ำคุณแม่ก็คือคุณบัวเรียนเนี่ยบอกว่าจำได้ว่าเป็นร่างลูกชายเพราะกางเกงยีนแล้วก็กางเกงชั้นในซึ่งตัวเองเนี่ยซักให้ลูกบ่อยๆ
ค่ะแล้วก็มีรอยแผลผ่าตัดที่ขาข้างขวาด้วยนะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่ยังหาไม่เจอก็คือนายอรรถพลพรหมแสงหรือว่านายบีอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะเมื่อวานนี้ก็ยังหากันตลอดต่อเนื่องทั้งวันยุติการค้นหาไปตอนห้าทุ่มเดี๋ยวเช้าวันนี้เก้าโมงจะเริ่มหาต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เห็นว่ามีการเข้าทรงของญาติด้วยค่ะเอาไข่ไก่ต้ม เก้าสิบเก้า ฟองมาขอให้เจอร่างของผู้สูญหายนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่เจอนะครับสำหรับร่างนี้เดี๋ยวตามกันต่อวันนี้ครับ